ไทยนี่มอบรางวัลพิเศษเพิ่มเติมนะครับให้กับนักชกที่ใช้ศิลปะแม่ไม้ muaythai เตะก้านคอครับเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้ไปได้นี่รับไปอีก หนึ่งหมื่น บาทครับจากคุณจิ้นเจเจนะครับต้องขอบพระคุณด้วยและขอบคุณครับเพชรยินดีอาคาเดมี่จรัญสนิทวงศ์สามสิบสี่ครับหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ดูแลครับบริหารงานอยู่รวมถึงสาสกุลยิมตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลองสี่ครับคุณหนึ่งคุณหนึ่งนะครับฉัตรชัยสาสกุลมาอดีตยอดมวยแล้วก็อดีตแชมเปี้ยนโลกชื่อดังเลยครับ ดูแลบริหารงานแล้วก็สอนด้วยตัวเองเลยครับสำหรับสาสกุลยิมขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอาคาเดมี่รวมถึงมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับ คลองสวนภูรีสอร์ทและร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาตั้งอยู่ที่ซอยเกาะเรียนยี่สิบสามนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาดูแลและบริหารงานโดยคุณออมครับพร้อมด้วยคุณนิพาพันธ์หงสถิตขอขอบพระคุณครับ
อ่ะมาตามกันครับยกนี้ยกสามนะครับเกมเริ่มจะเปิดแล้วนะครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างนี่ครับงัดมาครับออกช่อง ทู โฟร์ ยู กดหมายเลขยี่สิบสี่นี่ไปหวงไม่ได้ครับไปขี้งกอาวุธไม่ได้ตีได้ไหมครับถ้าตีไม่ได้กรรมการแยกเลยครับใกล้เชือก อ่ะลูกหลานจากภาคใต้เหมือนกันเลยนะครับทั้งเพชรทวีชัยแล้วก็ขุนเดชเริ่มโอ้โหดักแทงซ้ายครับเพชรทวีชัย
โอ้โหเกมเข้มข้นดีเหลือเกินครับครับถีบซ้ายกับขุนเดชครับโดนแข้งขวาสวนคืนมาครับก็เป็นการชิงจังหวะกันแหละครับสลับปล้ำวงในครับแต่ว่าวงในเนี่ยยังไม่ชัดยังไม่เร่งกันเท่าไหร่เน้นวงนอกก่อนครับดักแทงซ้ายเพชรทวีชัย จังหวะวงในครับไล่แขนขวางหน้าเอาต่างคนต่างล็อกครับจังหวะตีไม่ได้กรรมการแยกมาก่อนครับให้เริ่มต้นกันใหม่ครับอยู่ห่างๆออกอาวุธยาวๆไปก่อนครับเดินต่อครับเพชรทวีชัยโอ้ยหมัดซ้ายแต่ว่าโดนเตะซ้ายคืนมาเหมือนกันครับ
โอ้ยนี่ครับมาดูครับมาการออกอาวุธ โอ้โห ชุดนี้ครับพิกัดน้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปดนี่มาถือว่า สองคนนี้ถือว่าอยู่ในระดับหัวแถวเลยนะครับ อุ้ยอุ้ยจิ้มหมัดมา โอ้โหตอนนี้ยังไงครับโอ้โหดูการออกอาวุธนี่มาบันทันกันอาวุธคล้ายๆกันเลยครับคุณน็อต
อาวุธไวด้วยนะครับมวยชุดเล็กๆนี่แหละครับพิมพ์นิยมเลยครับ จดจ้องนิดเดียวครับยกนี้นี่ของจริงมาแล้วนะครับ เราเห็นเพชรทวีชัยนี่มีขโมยต่อยหลายครั้งโดนแข้งขวาเอียงไปเหมือนกันครับอ่ะดูในครับตั้งไว้ตั้งไว้ขวางไว้ตีได้ไหมครับอ่ะยังยังไม่ได้ครับวงใน พยายามจะกดแขนไว้นะครับขุนเดชศิษย์แก้วประพลไม่ยอมให้ขึ้นคอเหมือนกันครับ
จังหวะวงในใช้ความแข็งแกร่งครับล็อกไว้ตั้งไว้ครับทางด้านของขุนเดชแต่ว่าเพชรทวีชัยไม่สนแล้วครับพยายามเปิดเกมพยายามหาจังหวะออกผู้โจมตีครับแข้งขวาเตะต่ำไปหนึ่งครับแหมซ้ายขึ้นบนเลยครับ ขวาไม่ถึงแต่ว่าซ้ายได้ครับอ่ะว่ากันต่อ ขยับเดินขยับวนครับแข้งขวามาก่อนครับขุนเดชติดบังเพชรทวีชัยแก้ไหมขุนเดชไม่สนแล้วครับเดินบ้างครับดูครับอุ้ยมีศอกด้วยครับเพชรทวีชัย
โอ้โหนี่ครับมาถือว่าเป็นชุดมวยเก่งเลยนะครับของทางภาคใต้ โอ้โหกรรมการแยกก่อนครับ ในช่วงปลายยกที่สามหมดยกพักครู่เดียวครับ แล้วก็ทันทีไปที่ขอนแก่นนะย้ำเลยครับ เจ เจ muaythai เจ เจ Fitness บอซาวน่าครับรวมถึง เจ เจ by Memory นะครับสถานที่กว้างขวางเครื่องออกกำลังกายทันสมัยครับเปิดบริการเที่ยงวันถึงสามทุ่มทุกวันเลยทีเดียวก็บริหารงานโดยคุณจิ้นเจเจนะครับเชิญพรรคพวกของคุณจิ้นเจเจไปเจอกันได้ที่ขอนแก่นอ่าแต่ว่าตอนนี้ยกสี่สนุกแล้วครับตอนนี้
เป็นยกที่ทั้งคู่นี่ต้องงัดมาแล้วนะครับใครมีของดีใครมีของเด็ดนี่ต้องโชว์ยกนี้แหละครับ พยายามจะเดินชวนทะเลาะบ้างนะครับขุนเดชเพชรทวีชัยซ้ายครับมาดึงดึงตัวหลบสวยด้วยนะครับมาครับหมัดมาครับ คู่นี้นี่ใครจะฉวยจังหวะทำได้ดีมากกว่ากันครับอาวุธขายขึงซ้ายไปครับทางด้านขุนเดช พยายามจะชวนทะเลาะโอ้โหมาหลุดหลุดโดนทำโทษนะครับคู่นี้
เกือบไปเหมือนกันครับทางด้านของขุนเดชครับพลาดนิดเดียวครับแต่ดีว่าทางด้านของเพชรทวีชัยนี่สำเร็จโทษไม่ได้ครับสิ่งที่เห็นครับสามยกกว่าๆมาถึงตรงนี้ครับความเร็วของเพชรทวีชัยนี่ดูจะเลื่อมๆแล้วครับต้องดูครับว่าทางด้านของขุนเดชครับยกนี้จะงัดอะไรมาแล้วครับที่เห็นอยู่ก็เปิดเกมเดินเข้าใส่แล้วครับหลังจากที่ตั้งรับมาก่อนหน้านี้ครับขุนเดชขยับเข้าไปครับมือหน้ายันยาวๆจะเตะซ้ายไม่โดนครับโดนถีบสกัดทำลายจังหวะไปก่อนแข้งขวาได้เอ้าแม่เพชรทวีชัยนี่ไม่รอแล้วครับพอโดนเตะก็สวนหมัดขวาคืนทันทีครับ
นี่ครับ ชุดนี้มาประเภทวัยรุ่นวัยรุ่นใจร้อนครับมาโดนปุ๊บเอาคืนทันทีเลยนี่ครับขวาขวาไป มาวงในเกาะกันไว้ตีกันไม่ถนัดครับไม่ไม่ใช่มวยเข่าอาชีพด้วยกันนะคุณน็อตเนาะ
กรรมการปรีชาก็เลยแยกทันทีครับเพราะว่าในนี่ทั้งคู่ไม่ออกอาวุธแม่หลุดไม่ได้ เนี่ยแหละครับแม่ถ้าจังหวะหลุดนิดเดียวนี่โดนเลยนะครับอ่าซ้ายไปซ้ายมาครับขยับเอาคืนเอาคืนหมัดแล้วก็แม่ใกล้ใกล้ใกล้ๆตีได้ไหมครับล็อกไว้ก่อนกรรมการปรีชางัดออกมาอีกครั้งหนึ่งมันมันใกล้เชือกใกล้มุมไปอะครับ
ทำอะไรได้ไม่ถนัดก็ต้องแยกออกมาก่อนแล้วครับให้ยืนห่างๆครับมันจะได้คล่องตัวไม่ทางด้านของขุนเดชยกนี้นี่พอทำได้นี่เสียงเชียร์เสียงเฮจากพี่ๆแฟนมวยบนล็อกนี่สนับสนุนแล้วครับอ้าวนี่ครับแข้งขวาของขุนเดชเพชรทวีชัยเองก็มีแข้งขวาครับดูครับขยับดักแทงซ้ายไม่ครับอุ้ยมีศอกขวาครับขุนเดชมาดูในครับความแข็งแกร่งเพชรทวีชัยขึ้นคอได้ขุนเดชทำไงครับพยายามจะสอดในสอดได้ไหมสอดไม่ได้แต่ว่ายังตีไม่ถนัดเหมือนกันครับกรรมการต้องแยกอีกครั้งหนึ่ง
มาสู้กันต่อกลางเวทีจิ้มหมัดไปก่อนครับเพชรทวีชัย เรียกว่าคู่นี้นี่ดูแล้วมาใครชิงเดินนี่น่าจะมีภาษีดีกว่าเหลื่อมๆแล้วครับอ่ะเดี๋ยวต้องดูครับ มาชิงเดินออกอาวุธ
โอ้แต่ว่าเพชรทวีชัยนี่แกมาว่าอ๋อโดนศอกเหมือนกันครับ
อืม
แต่ว่าเรายังไม่เห็นแผลแตกนะครับ วงในทั้งคู่ก็ไม่ใช่ประเภทเข่าตียันเช้าอะครับถ้าตีไม่ได้กรรมการปรีชาก็ต้องแยกทันทีครับ ขุนเดชสืบเท้าครับหาช่องครับเจาะได้ไม่ได้ครับ เพชรทวีชัยเนี่ยครับพอโดนแล้วแกโต้เลยครับไม่มีให้กิน
แชมป์เกียรติยศของ ทู โฟร์ ยู ไปได้เนี่ยจะมีรางวัลพิเศษอีก ห้าหมื่น บาทนะครับวันนี้ก็มี Angelic Clinic นะครับให้การสนับสนุนรวมถึง เอ็ม แซด Auto Car แม็กวิชั่นนะครับบริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดรวมถึงรถสวยจ่าเจตครับก็เรียกว่าเป็นห้าผู้สนับสนุนหลักแล้วครับที่ทำให้นักชกที่เป็นแชมเปี้ยนนะครับสามารถป้องกันหรือว่าชิงแชมป์ได้ของ ทู โฟร์ ยู นี่รับไปเลยอีก ห้าหมื่น บาทครับต้องขอบพระคุณครับ
รองไก่แก้วประพลนี่สั่งเวียงหมัดแล้วนะครับต่อยหมัดแล้วนะครับขุนเดชศิษย์แก้วประพลครับเพราะว่าถ้าไปเล่นจังหวะฝีมือนี่มาดูว่าเพชรทวีชัยแกเร็วกว่ากิ๊กหนึ่งอะครับแล้วมวยฝีมือด้วยกันนี่ถ้าเร็วกว่านี่เป็นเป็นงานยากเลยครับอ่ะโดนไม่โดนครับคนที่เชียร์ขุนเดชศิษย์แก้วประพลก็ต้องเนี่ยครับกำปั้นขวาครับโอ้ตีนซ้ายหน้าเอาขวาอีกทีครับเป็นมวยที่ออกได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับเพชรทวีชัย มวยแบบนี้ว่ากันว่าชกยากเหลือเกินนะครับ
ก็เก่งทั้งรุกและรับแล้วครับทางด้านของเพชรทวีชัยครับจังหวะเดินทำก็ทำได้ดีครับตั้งรับก็ชกค่อนข้างละเอียดต้องดูครับขุนเดชยังมีความพยายามครับขยับเข้าไปครับปรับแผนตัวเองครับหลังจากที่ตั้งรับ เปิดเกมเดินเข้าไปครับ เน้นต่อยหมัดในช่วงต้นยกแต่ตรงนี้ครับหมัดไปไหนครับขุนเดชถ้าจะพลิกเกมชั่วโมงนี้ครับแฟนมวยก็มองว่าต้องหมัดอย่างเดียวแหละครับต้องดูครับว่าเพชรทวีชัยจะพลาดหรือไม่ครับมาถึงตรงนี้นี่ค่อนข้างละเอียดครับอ้าวขุนเดชไม่ยอมครับยังไม่หยุดครับขยับเข้าไปนี่ครับหนึ่ง สอง สาม พอต่อยได้แล้วก็กอดเลยครับทางด้านของเพชรทวีชัยครับป้องกันตัวไว้ก่อนแล้วครับ
ถือว่านี่โอ้ศอกมาแต่ว่ามันยังไม่เข้าจุดโฟกัสครับแต่ว่าได้ลุ้นนะครับเวลาอีกเกือบเกือบหนึ่งนาที มาอ่ะเดี๋ยว แต่ดูครับโอ้โหไฟแดงครับเพชรทวีชัยจากกระบี่ วันนี้กินจังหวะกันนิดนึงแหละครับ พละกำลังการฟิตซ้อมนี่ยังเต็มถังหายห่วงด้วยกันทั้งคู่แหละครับเรียวแรงนี่ไม่มีตกแต่ว่า หาจังหวะเขาทำแบบเหมาะเหม็งนี่มันมัน มันยังไม่ชัดเจนนะคุณน็อตเนาะ
แกชกเบิร์ดเบิร์ดเลยนะครับโอ้โหดูครับ สายตา ไอ คิว นี่เหลือกินเหลือใช้เลยนะครับเพชรทวีชัย เอาหมัดดึงหลบสวยครับยังยังดึงได้อยู่นะครับ และจบคู่นี้ห้ามพลาดเลยนะครับคู่ต่อไปสายเลือดไฟเตอร์ muaythai ครับเจอกับยอดศิลป์รถสวยจ่าเจตนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เป็นยอดศิลปะนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นยอดศิลป์ครับไฟนี้ ก็ติดตามกันนะครับคู่ต่อไปแล้วก็คู่รองของเราวันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ดูไม่ได้ครับเพราะว่ามีเข็มขัดที่ว่างสองสถาบันเป็นเดิมพันเลยนะครับในรุ่นน้ำหนักฟลายเวทครับ ดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่งครับเจอกับเพชรเดชวอสังประภัยครับชิงตำแหน่งแชมป์ที่ว่างนะครับของ True for You แล้วก็เวทีมวยราชดำเนินครับพร้อมกับเงินรางวัลอีก ห้าหมื่น บาทนะครับจาก True for You ครับใครที่เป็นแชมเปี้ยนนะครับแล้วก็สมิงเดชกับนาบิวคู่เอก ครบห้ายกแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับคู่เปิดหัวในศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองครับที่สนามมวยราชดำเนินครับ
กรรมการปรีชาสาวิการครับเดินเก็บใบคะแนนครับจากกรรมการศาสตราสุภาสายครับชยุทธขำนเรศและใบสุดท้ายครับสินชัยจุลวงศ์และหันไปที่มุมแดงครับทางด้านของเพชรทวีชัยปอพิคเนตครับเอาชนะคะแนน ขุนเดชสิทธิ์แก้วประพลไปครับใน